ถ้าใครที่ใช้กระบะปีเก่าเหมือนผมนะครับอายุประมาณสัก 20 ปีถึง 25 ปี ทาง masterhook ยังมีตัว towbar ตรงรุ่นอยู่
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะติดต่อได้เลยอย่าง toyotatiger มีแน่นอน
มีแน่นอน
นะครับผมเอามาติดวันนี้นะครับแล้วรุ่นอื่นๆมีอะไรบ้าง
ถ้าเป็นของเรามีหมดนะคะรถกระบะรถ SUV เก๋ง PPV รถตู้
ครับ ไม่ใช่เฉพาะกระบะปีเก่า
ใช่ใช่
ครับ เอายกตัวอย่างหน่อยถ้ารถกระบะ
ถ้ารถกระบะก็จะมีไล่ตั้งแต่วีโก้รีโว แชมป์ไทเกอร์
ครับ
แล้วก็
ทางฝั่งนิสสัน
ไมตี้เอ็กอะไรเงี้ยนิสสันก็นาวาร่าทั้งหมด
อ๋อโตโยต้านี่ไมตี้เอ็กก็ยังมีนะ
ไมตี้ก็ยังมีให้สต็อกให้อยู่นะคะ
อ๋อ ครับ ถ้านิสสันนาวาร่า
นิสสันก็นาวาร่าเลยที่นาวาร่าตั้งแต่ gen แรกเลย
ฟอนเทีย
ฟอนเทียมี
ครับ
ฟอนเทียก็ยังมีสต็อกอยู่
โอ้โหฟอนเทียยังมีเลยนะอีซูซุ
อีซูซุก็จะมีตั้งแต่ TFR ไล่ขึ้นมาเลยเป็น D-Max
โอ้โหจะถามว่า D-Max ตัวแรกมีไหมนี่บอกว่า TFR นี่คือเก่ากว่า D-Max อีกนะ
ใช่ TFR เป็นที่ยังเป็นรุ่นยอดนิยม
ครับ
ยังมีใช้กันอยู่ในปัจจุบันค่ะ
มิตซู
มิซูก็เริ่มตั้งแต่ L 200 สตาร์ด้า
อ๋อครับ
ค่ะ
มาสด้ามีไหม
มาสด้ามี BT 50นะคะเริ่มตั้งแต่ปี
ครับ
2005ทำสำหรับ Mazda
แล้ว Ford
Ford ก็เริ่มตั้งแต่ Ford 2005 เหมือนกันที่จริง Ford กับ Mazda ที่ยังเป็นไทยเดียวกัน
ครับ เพราะฉะนั้นนอกจากรถกระบะรถ SUV
ค่ะ
นะถ้าเป็นปีเดียวกันประมาณนี้20 ปี
อือฮึ
20 กว่าปีประมาณนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนกัน
ยังมีสต็อกอยู่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเช็คได้เลยมีตรงรุ่นทั้งตัวชุด towbar และระบบไฟ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันว่าสำหรับคันนี้ toyotatiger ซึ่งอ้างอิงได้เลยนะรุ่นอื่นๆก็คล้ายๆกันนี่แหละ
ใช่
จริงๆรถผมเจ้าของเดิมนะครับที่ได้มาเนี่ย เจ้าของเดิมทำตัว towbar มาแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมลากเรือด้วย
อือฮึ อ่า
แต่ว่าเป็น towbar งานสร้างที่เอาจริงๆตัวงานก็ดูเรียบร้อยนะครับและดูแข็งแรงดีแต่พอดี ตัวหัวบอลที่เขาทำมาเนี่ยเป็นแบบ fix นะครับก็คือไม่สามารถถอดได้ที่ผมอยากจะติดของ masterhook นะครับเพราะว่าส่วนตัวชอบแบรนด์ด้วยและอยากจะได้ตัว
อ่า
towbar ที่เป็นแบบนี้ที่สามารถถอดหัวบอลได้เพื่อที่จะใส่ rack วางมอเตอร์ไซค์ rack สำหรับวางกล่องเก็บของท้ายรถ
อือฮึ
นะครับหรือว่า rack จักรยานก็เลยวันนี้ก็เลยเอารถมาติดนะครับตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ฝ้ายคุยให้ฟังว่าอุปกรณ์น่ะมีอะไรบ้าง